เอามาเปิดดูกันโอเคแล้วโอ้ยกำลังสวยเลยกลิ่นหอม ขึ้นจมูกเลยเนี่ยจะน่าทานมากๆเลยเนี่ยสูตรนี้กุ้งอบวุ้นเส้นเอาไปทำทานกันได้เลยไม่ผิดหวังอีกเมนูหนึ่ง อย่างที่ลุงจุนได้บอกว่านี่วิธีการทำนี่ และทำง่ายไวและอร่อย แค่นี้ก็สำเร็จแล้วเราก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลย ครับสวัสดีครับเจอกับลุงจุนเช่นเคยวันนี้ลุงจุนมีเมนูอร่อยอร่อยมาฝากกันอีกแล้ว ก็คือเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นวิธีทำยังไงเดี๋ยวลุงจุนจะบอกว่าทำยังไงแต่ก่อนที่จะทำลุงจุนจะแนะนำก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี กุ้งนี่ลุงใช้เป็นกุ้งแม่น้ำตัวเคืองๆใหญ่ๆเลยวุ้นเส้นซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำพริกไทยซอสปรุงรสฝาเขียวต้นหอม ขึ้นช่าย น้ำตาลทรายน้ำมันพืชผงชูรส ส่วนขิงนี่ลุงใช้เป็นขิงแก่กระเทียมรากผักชีที่เราจะต้องใช้ เรามาเริ่มคลุกเคล้าเส้นกันก่อน ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไป4 ช้อน ซีอิ๊วขาว3 ช้อน ตามด้วยซอสหอยนางรม3 ช้อน ต่อมาก็ซีอิ๊วดำ2 ช้อน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วเลย เนี่ยคลุกไปเรื่อยๆจนให้ทั่วเส้น พอเข้าทั่วดีแล้วต่อมาก็น้ำตาลทราย ช้อนหนึ่ง เคล้าให้ทั่ว แค่นี้ก็ได้แล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยเปิดไฟ น้ำมันพืชใส่ลงไป ตามด้วยรากผักชีกับกระเทียมทุบใส่ลงไป ขิงแก่ที่เราได้หั่นไว้นี่ใส่ลงไป พริกไทยเม็ดที่เราบุบไว้เนี่ยใส่ลงไปเลย แล้วก็ ผัดให้หอม หมูสามชั้นที่เราได้หั่นไว้นี่ เนี่ยเอาลงไปผัด ผัดเขาให้หอมให้หมูกับสมุนไพรเรานี่ให้เข้ากันให้กลิ่นหอมเลยจะน่าทานมากเลย แค่นี้ก็พอแล้วเอาเส้นใส่ลงไปเลย เราได้เติมน้ำลงไปแล้วทีนี้เราก็เอากุ้งลงไปวางเนี่ยวางเรียงกันไปเลยไว้บนเส้นนี่เลย จากนั้นเราก็ปิดฝา เรามาดูเราอบไว้พักใหญ่แล้วว่ากุ้งเราสุกดีหรือยังโอเคเลย ใส่ผักลงไป แล้วก็ปิดฝาไว้อีก พักหนึ่ง เรามาเปิดดูกันโอเคแล้วโอ้ยกำลังสวยเลยกลิ่นหอม ขึ้นจมูกเลยเนี่ยจะน่าทานมากๆเลยเนี่ยสูตรนี้กุ้งอบวุ้นเส้นเอาไปทำทานกันได้เลยไม่ผิดหวังอีกเมนูหนึ่ง อย่างที่ลุงจุ่นได้บอกว่านี่วิธีการทำนี่ และทำง่ายไวและอร่อย แค่นี้ก็สำเร็จแล้วเราก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลย กุ้งอบวุ้นเส้นสไตล์ของลุงจุ่นก็ได้สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วหลานๆและผู้ชมเอาไปทำทานกันได้เลยอร่อยอีกเมนูหนึ่งท้ายนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ลุงจุ่นด้วยเพื่อลุงจุ่นจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้ดูกันไปอีกนานๆขอบคุณครับ